เดี๋ยวดูดูพออัพลง YouTube นะต้องมีคนคอมเมนต์ว่าอคติกับแบรนด์จีนว่ะเดี๋ยวต้องมีอย่างนี้นะแต่ไม่ได้ฟังเลยว่าเนื้อหาที่ดูดพูดเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมีอย่างเงี้ยชัวร์ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยได้ยินเสียงเราไหมอ่ะ น่าจะได้ยินเสียงเรา กันนิดนึงเนาะเอานี่พี่เบิ้มมาด้วยกำลังคิดอยู่ในใจเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าพี่เบิ้มแบบว่า มา จะดีมากเลยเพราะว่าเราแอบอยากได้ข้อมูลนิดหน่อยนะฮะจากประเทศจีนด้วยละกันเนาะเผื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อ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 ไลฟ์ในวันนี้ซึ่งมัน ค่อนข้างจะสำคัญนะสำคัญมากๆในการที่จะต้องใช้ข้อมูลนะทางด้านของเรื่องการเมืองประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องกันตรงตรงนี้ด้วยนะจ๊ะเราก็อยากจะใส่สีอื่นนะมีคนดูถึงห้าสิบคนไหมวันนี้ ปกติมีประมาณหนึ่งล้านคนแต่ตอนนี้มันทำงานกันอยู่ใช่ไหมเช้าๆอ่ะก็พอจะเข้าใจอยู่เอาละครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวนี่ฮะที่เป็นหนึ่งในข่าวที่ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาทำในเรื่องของ กระแสอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องที่สหรัฐเนี่ยเขา เหมือนกับออกกฎหมายมาให้แบนนะฮะสินค้าและบริการนะฮะจากสองแบรนด์นั่นก็คือทาง Huawei แล้วก็ zte นะฮะหรือที่เราเรียกกันว่า zte นั่นเองแต่ว่าล่าสุดเนี่ยไม่ใช่แค่ รัฐบาลที่เป็นภาครัฐเท่านั้นนะฮะตอนนี้เนี่ย ข่าวกรองฮะอย่าง เอฟ บี ไอ นะฮะ ซี ไอ เอ รวมถึง เอ็น เอส เอ เนี่ยเขาก็ออกโรงมาเหมือนกันนะฮะบอกให้เตือนคนอเมริกันเลยว่าเฮ้ยอย่าไปใช้สินค้าจาก Huawei นะฮะแล้วก็ zte เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะ อันนี้พี่เบิ้มคอยเสริมได้ตลอดเลยเพราะเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะ เอ่อทางด้านของ Huawei เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เนี่ยเขามาจากการที่เขาเป็น อ่าบริษัททำเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายใช่ไหม network เครือข่าย network อะไรเงี้ย zte ก็ด้วยจะดังเรื่องเครือข่ายแล้วก็ network มากๆนะฮะ คราวนี้ วันดีคืนดีเนี่ยสองแบรนด์นี้ก็เมื่อก่อนเนี่ยตัว zte เนี่ยจะเป็นตัวของ เอ่อ โอ อี เอ็ม นะฮะเขาทำตัวเป็นบริษัทเป็น โอ อี เอ็ม เป็นหลักก่อนถ้าจะไม่ผิดนะก็คือคล้ายๆกับว่ามีคนมาจ้างผลิตอ่ะ zte ก็ผลิตมือถือเนี่ยออกไปให้กับผู้คนนะมากมาย ในตอนนั้นนะฮะอย่างที่สองที่อยากให้คุณรู้เลยก็คือว่า Huawei เมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์ช่วงแรกของ Huawei ก็ไม่ดีเลยอย่างที่ทุกคนทราบน่าจะมาตั้งแต่รุ่นที่เป็นเป็น Hutch เป็น รุ่นแรกๆอ่ะอันนี้ก็คือแบบมันแย่มันไม่ไม่ได้เรื่องเลยในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้คือดีมากคราวนี้เนี่ยเราต้องมีความรู้หนึ่งอย่างด้วยว่า ที่ประเทศจีนเองเนี่ย ไม่มีบริการของ Google Service นะฮะ พี่เบิ้มเคยบอกว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาเป็น Single Gateway นะฮะ Single Gateway เนี่ยใครพอจะจำได้ไหมที่ที่เหมือนกับว่าจะจะมาใช้ในในประเทศไทยแล้วก็คนก็บ่นว่าแบบโอ๊ยจะทำอะไรรัฐก็รู้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเรื่องของ Single Gateway นะฮะ ก็คือ หลายๆเว็บเนี่ยที่ที่เหมือนกับ ใช้ไม่ได้ประเทศจีนอย่างที่เราทราบกันแน่นอน Google Service ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยใช้ไม่ได้ เพราะ Google เนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนมีข้อมูลที่บางอย่างที่คนเขาอาจจะไม่อยากให้คนจีนรู้รวมถึง Social Network นะฮะที่เราใช้กันในประเทศไทยอย่าง Facebook แล้วก็ ไลน์ เนี่ยแน่นอนเลยทุกคนทราบดีว่าไม่สามารถที่จะใช้งานในประเทศจีนได้นะฮะคุณผู้ชม คราวนี้เนี่ยล่าสุดฮะมันก็สืบเนื่องกันไป ว่ามันมีมันมีแตกออกมาเป็นสองประเด็นว่าครั้งนี้เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยพยายามจะแบน Huawei แล้วก็ zte ออกไปเนี่ย มันเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าเขากลัวว่าสองแบรนด์เนี่ยจะมาโจรกรรมข้อมูลคนในประเทศเขาอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคนมองออกไปว่ามันเป็นเรื่องของการกีดกันสินค้ามากกว่ากลัวว่าจะจะประมาณว่า โดน โดนแย่ง ตลาดไปประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า เอ่อเหมือนกับอันนี้อันนี้เราอ่านคอมเมนต์มาหนึ่งอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพยายามจะผลักดันให้คนในประเทศเนี่ยพยายามใช้สินค้าของของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะฮะมากกว่าเดิมซึ่งจริงๆถ้าเป็นมือถือของอเมริกาตอนนี้นะดูก็นึกออกอย่างเดียวคือ Apple iPhone นึกออกแค่อย่างเดียวเลย ที่เป็นของอเมริกาแล้วดังๆจริงๆทั้งนั้นถ้าเกิดว่าแบรนด์อื่นเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นขึ้นมาได้ว่าเอ้ยมันทำให้แบบว่า ไม่ได้ใช้ของอเมริกาจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะคราวนี้เรามาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะฮะในตามที่ต่างๆเนี่ยว่า มันเป็นยังไงบ้างประเด็นแรกฮะเราเข้าไปที่ประเด็นเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลก่อนอย่างที่ทุกคนทราบดีว่ามือถือ อย่าง Android เนี่ยนะฮะก็จะมีหลายๆครั้งที่คนออกมาบ่นเรื่องของการใช้ ฝัง malware นะฮะหรือว่าการโจรกรรมข้อมูลอย่างล่าสุด OnePlus ก็โดนใช่ไหมฮะในเรื่องของการขโมยข้อมูล คราวนี้มันก็มีคนพูดขึ้นมาว่าอเมริกาเนี่ยเคยทำกับคนอื่นไว้ก่อนนะไอ้เรื่องแอบไปเอาข้อมูลของประเทศอื่นมาเนี่ยพอ จีนจะเข้าไปเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ากลัว นะฮะกลัว นะฮะ อันนี้คือประเด็นแรกคราวนี้คนหลายๆประเด็นก็คือเขามองว่า Huawei เนี่ยตอนนี้ถือว่ามาแรงมากนะฮะแล้วก็ติดอยู่ในหนึ่งในห้าของแบรนด์ที่แบบกำลังทำยอดขายได้แบบติดระดับโลกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้า Huawei เข้าไปเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จแน่นอนอะประมาณนั้นนะฮะแต่ก็แปลกอยู่นิดนึงเพราะว่า มันมีแบรนด์ที่ขายในอเมริกาที่หนุดหามาก่อนเขาชื่อว่า Honor นะฮะ Honor เนี่ย Honor เนี่ยมัน มันมาขายในอเมริกาแล้วอันนี้นุชก็ไม่แน่ใจคราวนี้ประเด็นบอกว่าเอ้ยคุณจะไปกลัวทำไมเรื่องการโจรกรรมข้อมูลเนี่ยในเมื่อถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็ต้องขายในประเทศอื่นไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมเพราะว่า ตัวของ Huawei เนี่ยก็ขายในยุโรปเนี่ยเพียบเลยแล้วยุโรปเองเขาก็มี คุณเข้าใจใช่ไหมมีแบบนโยบายป้องกันมากมายอะไรเงี้ยคุณคิดเหรอว่าถ้าโทรศัพท์มันอันตรายขนาดนั้นจริงๆเนี่ยมันจะขายในยุโรปได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ได้อ่าอันเนี้ยมันก็เป็นข้อคิดว่าแบบอเมริกาอาจจะแบบเป็นแค่ข้ออ้างหรือเปล่ามันเป็นเหลี่ยมการค้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ อเมริกานี่ตัวดีเลยทำคนอื่นจนคิดว่าจะโดนคนอื่นทำแบบที่ตัวเองเคยทำอันนี้ก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะคราวนี้เรามาพูดถึงความนิยมของ Huawei ที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงห้าปีที่ผ่านมานิดนึงละกันเนาะ Huawei เนี่ยเติบโตเร็วมากฮะ ในช่วงสามปีหลังนี้นะฮะโดยรุ่น ที่ณดุจคิดว่ามีการพลิกโฉมของแบรนด์ไปอย่างแท้จริงหมายว่าทำให้คนแบบหันมาสนใจ Huawei แบบอย่างแท้จริงเนี่ยคือรุ่น พี เก้า นะฮะ Huawei พี เก้า Huawei Mate แปดเนี่ยไอ้สองตัวนี้นี่แหละที่มันทำให้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในระดับโลกนะฮะไม่ใช่ระดับประเทศจีนระดับประเทศจีนเหมือนจะเริ่มมาตั้งแต่ Mate เจ็ด เขาบอกว่า Huawei เนี่ยขาดทุนมาตลอดเลยพอมี Mate เจ็ดเข้ามาปุ๊บเนี่ย พลิกนะฮะจากขาดทุนเนี่ยขึ้นมาเป็นกำไรได้หมดเลยคือถอนทุนที่เคยขาดทุนทั้งหมดเนี่ย ขึ้นมาเป็นกำไรได้เลยด้วย Mate เจ็ดรุ่นเดียวนะฮะคราวนี้ไอ้รุ่นที่มัน มันทำเข้ามาในในตลาดตอนนี้เนี่ยที่มันดังขึ้นมาก็คือ พี เก้า ทุกคนทราบแล้ว พี เก้า กล้องไลกาสวยๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ Mate แปดดีมากเลยนะฮะพอมันพลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย Huawei ดังมากนะฮะดังมากๆดังจนแบบ ดังเลยนะฮะ Mate แปดใช่ไหมพี่เบิ้มอ๋อ Mate แปดนั้นเป็นตัวพลิกขึ้นมา Mate เจ็ดเนาะเริ่มจาก Mate เจ็ดก่อนแต่ Mate แปดนี่เออถ้าจะไม่ผิด Mate เจ็ดก่อน Mate เจ็ดอ่ะดีมากเลยแล้วพอ Mate แปดปุ๊บแล้วก็ตู้มเลยแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะแล้วก็มี พี เก้า อีกตัวหนึ่งที่แบบโอ้โหขายดีมากจริงๆสำหรับ Huawei พี เก้า นะคุณผู้ชม คราวนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะถ้าเกิดว่า Huawei เข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่า แบรนด์เขาอาจจะแบบ ดังได้เลยง่ายๆเลยเพราะสินค้าเขาเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะฮะแต่ประเด็นที่ทุกคนเนี่ยมองกันเป็นหลักมากกว่าคือมองว่า มันเป็นการกีดกันทางด้านสินค้าเนี่ยเป็นหลักนะฮะไม่ใช่เรื่องการโจรกรรมข้อมูลส่วนใหญ่ทุกคนบอกว่าแบบ ทำไปเล่นคำอ่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบบว่าแบรนด์จีนเองก็ติดแบบอันดับ top ของโลกหมดแล้วคุณเข้าใจปะ ติดอันดับ top ของโลกหมดเลยนะคราวนี้พอ จะเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้แบบโดนแย่งส่วนแบ่งตลาดไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะมีข้อมูลที่น่าสนใจข้อมูลหนึ่งฮะตอนที่นดุดไปหาเพื่อนที่เซินเจิ้นเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ทุกคนทราบกันนะฮะ ก็คือตัวของมือถือที่ขายดีในประเทศจีนก่อนนะฮะมือถือที่ขายดีในประเทศจีนเนี่ยนดุดถามคนจีนเนี่ยสิบคนก็จะได้คำตอบอยู่แค่สอง สองสามคำตอบ อันดับหนึ่งเนี่ยมันก็คือ iPhone iPhone เนี่ยดังที่ประเทศจีนมากเลยนะฮะแต่ถามว่าโอ๊ยคุณจะไปแบน iPhone คืนได้หรือเปล่าเนี่ยคิดว่าคงไม่มีผลอะไรนะฮะ ผมว่า Google เองก็ดังก็ดังฮะโดรน ดี เจ ไอ ก็โดนกล่าวหาเหมือนกันว่าส่งข้อมูลกลับจีนอืม แบต สามพันหนึ่งร้อย โอ้ยตอนนี้เรื่องมือถือเพิ่งถามนะฮะมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวจะมันจะสมองมันจะหลุดออกไปนะ มันเนี่ยแค่นี้ก็หลุดแล้วเนี่ยนั่งอ่านคอมเมนต์ไปด้วยพูดไปด้วยบางทีก็จะแบบเบลอๆบ้างอ่ะขออนุญาตอ่านข่าวแล้วกันนะจากเว็บของ ดอยแสนแล้วกันนะเขาบอกว่า กลายเป็นเรื่องการเมืองเต็มๆไปแล้วฮะเมื่อไมค์คอนเวย์ฮะตัวแทนกฎหมายของพรรครีพับลิกันนะฮะได้พิจารณาร่างกฎหมายไม่ให้บริษัทต่างๆเนี่ยไปเซ็นสัญญาใช้อุปกรณ์ของ Huawei และก็ zte นะฮะซึ่งทั้งสองบริษัทนี้ไม่ได้ขายแต่มือถือเท่านั้นแต่ยังเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีด้านเครือข่ายทั้งเสาสัญญาณ สามจี สี่จี นะฮะบ้านเราเองเนี่ยก็หลายค่ายเลยที่ใช้เสาสัญญาณของสองค่ายนี้และไม่ต้องเดาให้ยากเลยฮะกฎหมายฉบับนี้โผล่มาแบบปุบปับทันทีหลังจากมีการยกเลิกข้อตกลง Huawei และ เอ ที แอนด์ ที นั่นเองโดยเป็นเรื่องของความเสี่ยงในการถูกสอดแนมจากจีนตามรายงานของหน่วยข่าวกรองสหรัฐนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าแม้ว่ากฎหมายจะห้ามทำสัญญากับค่ายจีนอย่าง Huawei และ zte จะผ่านนะฮะแต่ทั้งสองค่ายก็ยังสามารถขายสมาร์ทโฟนและบริการต่างๆในสหรัฐอเมริกาได้แต่เชื่อว่าหลายๆบริษัทที่ทำธุรกิจกับรัฐบาลสหรัฐจะหลีกเลี่ยงปัญหานี้และไม่ทำธุรกิจกับสองค่ายนี้อย่างแน่นอนโอเคให้เท่าที่เราอ่านก็คือว่า ก็คือมือถือเนี่ยยังขายได้อยู่แต่ว่าเขาแนะนำว่าอย่า ไปทำกับไอ้พวกนี้มากเดี๋ยวจะโดนสอดแนมข้อมูลอันนี้คือคือประเด็น นะฮะ คราวนี้แบรนด์จีนอันดับหนึ่งนะฮะในประเทศ จีนเลยนะฮะตามที่วิบอกเลย iPhone เนี่ยดังมากจริงแบบว่าแบรนด์จีนอันดับหนึ่งมันก็คือ Huawei ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะลองมาก็จะเป็น OPPO นะฮะ OPPO vivo พวกนี้ฮะ Xiaomi พวกนี้ อันนี้จะคือคืออันดับต้นของประเทศจีนทั้งหมดและตอนนี้ลามไปทั่วเมื่อวานแล้วใครที่ดูไลฟ์ทุกคนจะเห็นว่า มาดามอิตาเลียนนะฮะอย่างคุณพลอยที่ที่นดุดลงไปเนี่ยเขาก็ซื้อ Xiaomi นะฮะจากที่ ประเทศอิตาลี นั่นหมายความว่าแบรนด์จีนเนี่ยก็ขายไปในยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะรวมถึงแบรนด์อื่นๆนะฮะก็มีเพียบไม่ว่าจะเป็นดูกีดูกีนี่ก็ขายในประเทศอิตาลีเหมือนกันสเปนอิตาลีนะฮะพวกนี้ก็ขายดังนั้นถามว่า แบรนด์จีนไม่ปลอดภัยจริงหรือเปล่าอันนี้นะดูว่าไม่ใช่แล้วแหละแต่ถ้าเรื่องของการฝังข้อมูลต่างๆเนี่ยอันเนี้ย มันมันนอกเหนือจากเรื่องที่เขาพูดกันเนี่ยเราว่าเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันที่คุณลงมาก็สำคัญบางทีทุกคนลงแอปพลิเคชันมั่วนึกภาพก่อนสมมติคุณไปลงแอปแต่งรูปอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเนี่ยไอ้ละเมื่อก่อนจะมีไอ้รูปอะไรที่เขาทำเป็นรูปการ์ตูนอะ ที่เป็นรูปเหมือนการ์ตูนอะ และเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลอะที่เขาบอกว่าเนี่ยภาพเนี้ยจะถูก save กลับไปที่เจ้าของแอปอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีนะเราว่าแอปพลิเคชันอะมันเก็บข้อมูลคุณแบบมหาศาลอยู่แล้วจนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการถาม permission Google เนี่ยเขาก็จะทำตัวนี้ขึ้นมาบอกว่า จะอนุญาตให้แอปนี้เข้าถึงส่วนนี้ไหมจะอนุญาตให้แอปนี้เข้าถึงส่วนนี้ไหม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยจะใช้แอปแต่งรูปเหมือนณดุจเป็นต้นอ่าสมมุติณดุจเนี่ยถ่ายรูปมาเป็นรูปชุดว่ายน้ำละกันนะฮะเซ็กซี่มากแต่รูปนั้นเนี่ย อาจจะเผลอแบบโป๊ไปหน่อยอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้เอาลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะแต่เราเข้าโปรแกรมแต่งภาพไปแต่งภาพอื่นนี่แหละ นะพอไปแต่งภาพอื่นเนี่ย เราคิดว่านะ ไอ้ภาพทั้งหมดมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยได้เหมือนกัน ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เรามองว่ามันไม่ใช่แค่แบรนด์ที่จะต้องแบบว่ากลัวว่าจะโดนโจรกรรมข้อมูลแอปพลิเคชันที่เราใช้ทุกๆวันนี้เนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่าเขาแบบไม่ขโมยข้อมูลเราบางแอปเนี่ยฮะขอรายชื่อด้วย ขอเบอร์โทรอ่า คุณเคยเจอแอปเกมขอเบอร์โทรไหมอ่า แอปเกมแต่ขอเบอร์โทร ขออนุญาตเข้ารายชื่อเราอย่างเงี้ยขออนุญาตเข้าข้อความของเราซึ่งณดุจก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะขอไอ้รายชื่อกับข้อความไปไปใช้ในเชิงไหน แต่ที่แน่ๆเขาจะได้สิ่งนั้นไปเพราะเขาขออนุญาตแล้วและเราก็เป็นคนกดยินยอมเพราะเราจะเล่นเกมด้วยตัวเราเองตึบตึบตึบดังนั้น ก่อนที่เราจะมองว่าภาพรวมว่าแบรนด์ไหนจะโจรกรรมข้อมูลแอปพลิเคชันเราใช้ทุกวันนี้ก็เหมือนโจรกรรมข้อมูลเราอ้อมๆอยู่แล้วบอกตรงๆเลยว่าถ้าวันหนึ่งมีรูปแบบว่า หลุดอะของณดุจออกไปในในโลกโซเชียลจริงๆโดยที่เราไม่ได้ลงรูปนี้มันก็เป็นเพราะว่า แอปพลิเคชันพวกนี้บางทีมันเอาไปเลยถึงเราจะลบมาทีหลังมันก็ลบไม่ทันแล้วนะฮะเราจำได้ว่ามี เอ่อ developer ท่านหนึ่งนะฮะในประเทศไทยน่าจะเป็นพี่เนยมั้งพี่เนย พี่เนยของดอยแซนนะที่เก่งๆเลยอะระดับเทพเจ้าเลยอะเขาเคยทำเอาไว้อันหนึ่งว่าเนี่ยแค่คุณเสียบ ยู เอส บี เข้าไปปุ๊บเนี่ยรูปมันก็ไหลเข้าของเขาหมดแล้วสักอย่างเนี่ยนั่นดูจำไม่นานมากแล้วเอาเป็นว่าการโจรกรรมข้อมูลเนี่ยมันง่ายมากในในปัจจุบันนะฮะคือ แม้กระทั่งรูปที่เราถ่ายไปแล้วรู้สึกเออกลับมาดูอีกแค่วันเดียวรู้สึกเออมันไม่สวยอยากจะลบจังเนี่ย มันก็แบบมีสิทธิ์ที่จะ ไปแล้วอะอืมนะฮะก็ ทำใจลำบากเหมือนกันนะทางที่ดีบอกว่าอย่าถ่ายไหมก็มันก็พูดยากเนาะบางทีเราก็ถ่ายรูปเซ็กซี่เราแต่ว่า มันพลาดคือเราไม่ถ่ายรูปโป๊คุณเข้าใจปะแต่มันอาจจะแบบเออหลุดผ้าหลุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยด้วยความไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยรูปนี้มันก็อาจจะแบบเผลอหลุดออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตได้โดยที่แบบ เราไม่ได้เป็นคนอัพด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นเราว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องเดียวแหละที่มีความเป็นไปได้ก็คือเรื่องของการกีดกันทางด้านการค้าอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องหลักที่สุดเลยที่เป็นประเด็นว่าทำไมถึง โดนโดนแบนนะฮะ ในประเทศอเมริกาเรื่องการค้าเป็นหลักเลยเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์พยายามจะทำเป็น first policy ฮะหรือว่านโยบายที่จะ ผลักดันสินค้าของ อเมริกาเองมือถือมันก็มียี่ห้อเดียวที่เรารู้จักกันก็คือ iPhone นั่นเองนะฮะก็ไม่มียี่ห้ออื่นแล้ว คนอเมริกาก็เยอะฮะแต่คนจีนก็เยอะถ้าคนจีนแบน iPhone บ้างนี่น่าจะเยอะกว่าแต่ว่าคงทำไม่ได้ตามหลักเนี่ยคือทำไม่ได้แน่นอน เนาะ ถ้าพูดอะพูดได้เราก็แบนกลับสิอะไรเนี่ยพูดได้แต่ว่าทำจริงอะมันมันทำไม่ได้หรอกนะฮะ ดังนั้นเราก็ใช้กันต่อไปละกันแล้วก็เรื่องนี้เราขออนุญาตแก้ต่างให้ทั้งด้านทั้ง Huawei แล้วก็ zte ละกันว่าถึงแม้ว่าจีนกับอเมริกาจะไม่ถูกกันนะแต่เราก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการค้ามากกว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่แบบจริงจังขนาดนั้นที่แบบโอ้ยโจรกรรมข้อมูลเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยนะและแอปพลิเคชันหลายๆอย่างก็มาจากจีน นะแอปแต่งรูปเนี่ยที่สวยๆเลยอย่าง Beauty Plus นะฮะ meizu พวกเนี้ยมาจากจีนหมดเลยซึ่ง ถ้าคนอเมริกาใช้แอปนี้ก็โดนขโมยรูปอยู่ดีป่ะก็โดนขโมยรายชื่ออยู่ดีป่ะ เออใช่ไหมดังนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ข้ออ้าง no no เราว่าไม่ใช่นะฮะ คราวนี้แทนที่เราจะกลัวจีนคราวนี้เรากลับมาดูฝั่งอเมริกาบ้างนะฮะ Google นะฮะซึ่งเป็น products ของทางประเทศอเมริกาเราทราบดีอยู่แล้ว Google เก็บทุกอย่างของเราใช่หรือไม่อืม คือถ้าเกิดว่ามีแอปแต่งภาพสองอัน หนึ่ง Snapseed กับ สอง Beauty Plus ซึ่งเป็นของจีน ในใจลึกๆเนี่ยคนก็จะบอกว่าโอ้ย Google เนี่ยมันเป็นบริษัทระดับโลกปลอดภัยกว่าแน่นอนอย่าไปไว้ใจจีนอย่าไปไว้ใจจีน มันเป็นคำพูดที่ติดปากคนมาตลอดว่าเอ้ยของจีนมันไม่ปลอดภัยมันไม่ดีจนปัจจุบันคุณเห็นหรือยังว่าแบรนด์จีนมันขึ้นมาแบบว่า อยู่อันดับหนึ่งในห้าของประเทศขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย ในหนึ่งในห้าของโลกแล้วเนี่ยแสดงว่าแบรนด์จีนได้รับการยอมรับสูงแล้ว มากเลยทีเดียวนะฮะแล้วดุดอวบอันนะจริงๆก็ไม่อวบนะอวบเหรอแต่ก็เดียวแหละมีแต่คนชอบอวบๆในช่วงนี้แต่น้ำหนักเราลงเยอะนะจะบอกให้แต่อย่างที่พูดแหละเข้ากล้องอะบวมทุกคนแหละนะ แล้วยิ่งอันนี้วางแนวนอนด้วยเลนส์วายมันก็จะติดขอบติดขอบตัวแล้วยืดออกไปอีกเออแต่ก็ช่างมันเถอะจะอ้วนจะผอมก็ไม่สำคัญนะมีความสุขก็แล้วกันดีกว่า Google Photo นี่ตัวดีเลยเออคุณไปฝากไว้ใน Cloud Service ต่างๆเนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่เอารูปคุณไปคุณคิดแล้วว่าเออคุณถ่ายรูปนู้ตัวเองไว้แล้วคุณไปใส่ไว้ใน Google Photo แล้ววันหนึ่งมันจะไม่หลุดไปใช่ไหม อ่า ดังนั้น เรื่องนี้บอกเลยว่า มัน มันมีความเสี่ยงเท่าๆกัน นะมีความเสี่ยงเท่าๆกันทั้งตัวของ Product จากอเมริกาหรือจากจีนหรือจากอะไรก็ตามแต่นะฮะ รูปทุกรูปเข้ามาใน Google ความเป็นส่วนตัวมันยังเหลืออยู่อีกเหรออ่ะอันนี้ก็จริงเพราะว่าเอ่อต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ Google นี่เก็บทุกอย่างอย่างแท้จริงนะฮะ เห็นด้วยค่ะส่วนตัวชอบ OPPO vivo เพิ่งซื้อ xiaomi มา xiaomi xiaomi นะ นะฮะอ่ะอันนี้ชัดเจนดังนั้นอันนี้เดี๋ยวเราดูต้องไปตัดต่อเอาคำพูดบางอย่างขึ้นมาข้างหน้าเดี๋ยวคนมาถึงก็เหวอเฮ้ยไอ้นี่มันใส่ร้ายแบรนด์จีนแน่เดี๋ยวดูมันต้องมีคอมเมนต์เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเนี่ยไลฟ์เนี่ยคนดูเป็นร้อยนะนะนาทีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวตัดออกคนนึงนะ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดไอ้นาทียี่สิบเอ็ดเนี่ยขึ้นขึ้นข้างหน้านะโอเค คราวนี้นะฮะเราก็มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ เอาไม่ต้องพูดแล้วเนาะคราวนี้ประเด็นที่มันมันถูกจุดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือช่วงประมาณสัก สองสาม วันแล้วมันก็คือนอกจากรัฐบาลอเมริกาแล้วเนี่ยก็จะมีพวก เอฟ บี ไอ ซี เอส ไอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ เนี่ยที่เข้ามา มาผสมลงด้วยพวกนี้ก็คือทุกคนรู้แล้วคือหน่วยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐใช่ไหม คราวนี้เขาก็เลยก็กลัวนะฮะกลัวกันไปหมด นะฮะมีข้อมูลอย่างหนึ่งนะฮะที่นดุษอ่านมาบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันนะฮะสินค้าของทางด้าน Huawei เนี่ยตอนนี้ถูกนำไปขายแล้วกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลก เลยซึ่งเยอะมากนะดังนั้นข่าวนี้ก็ไม่ทำให้ Huawei ลดความนิยมลงหรอกฮะไม่มีหรอกนะจะมีข่าวก็เมื่อปีที่แล้วที่คละ memory มาเนี่ยมันอันนั้นมันก็เป็นความผิดของเขาเต็มๆมาเนาะช่วยไม่ได้จริงๆนะแต่ว่า เรื่องอื่นก็ค่อยว่ากันไปละกันเนาะอ่ะมีใครอยากสอบถามหรือว่าแสดงข้อมูลเพิ่มเติมไหมสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วนะฮะหิวข้าวมากเลยนะฮะ